ประเทศไทยของเราเนี่ย เป็นสถานที่ที่กองถ่ายทำภาพยนตร์ของต่างชาตินี่นะครับเขาให้ความสนใจแล้วก็เป็นจุดหมายสำคัญ ลำดับต้นๆของโลกเลยในการเข้ามาถ่ายทำภาพยนตร์นะเรื่องนี้ทางผู้ช่วยศาสตราจารย์ดอกเตอร์รัชดาธนาดิเรกนะครับรองโฆษกประจำสำนักนายกรัฐมนตรีท่านโพสต์ เฟซบุ๊ก เมื่อวานนี้นะครับ บอกว่าต่างชาติเลือกไทยเป็นที่ถ่ายทำภาพยนตร์เจ็ดสิบเอ็ดเรื่อง เจ็ดสิบเอ็ดเรื่องเนี่ยทำเงินเข้าประเทศไทยกว่า สามพัน สี่ร้อยห้าสิบ ล้านบาทนะครับอันนี้เป็นเพียงตัวเลขตั้งแต่เดือนมกราคมถึงเดือนตุลาคมเนี่ยนะครับตั้งแต่ต้นปีมาจนถึงเนี่ยเดือนตุลาคมเนี่ย มีบริษัทภาพยนตร์ต่างชาติเนี่ยเข้ามาถ่ายทำในประเทศไทยทั้งหมดเจ็ดสิบเอ็ดเรื่อง ใช้พื้นที่ยี่สิบเก้าจังหวัดนะเรื่องนั้นก็ไปจังหวัดนี้จังหวัดโน้นจังหวัดนั้นอะไรเนี่ยทั้งหมดยี่สิบเก้าจังหวัดนะครับ สร้างรายได้เข้าประเทศก็ สามพัน เกือบ เกือบ สามพันห้าร้อย ล้านบาทนะครับ ก็ถือว่าเป็นเรื่องที่ดีเลยนะครับเพราะว่าเวลากองถ่ายหนังเข้ามาหนึ่งเรื่องเนี่ยไม่เฉพาะดารานะครับ ดาราต่างชาติเข้ามาเขาก็ต้องเอาทีมงานในบางด้านนะครับจากคนในพื้นที่นะเท่าที่ผมทราบมาเนี่ย ทีมงานด้านเกี่ยวกับการถ่ายทำภาพยนตร์ในบ้านเรานี่ก็ถือว่าเป็น ทีมงานที่มีฝีไม้ลายมือการทำฉากหรือแม้แต่ตัวประกอบอะไรต่างๆเม็ดเงินที่ถูกนำมาใช้จ่ายตรงนี้มหาศาลเลยนะครับนี่ก็เป็นข้อมูลมาประกอบกันนะครับนี่ก็เป็นเรื่องที่ เรื่องดีๆนะครับที่เราอาจจะยังไม่ค่อยได้รับทราบกันว่า ถ้าเราทำให้บ้านเมืองเราเนี่ยนะครับอยู่ในสถานการณ์ที่มันใครไปใครมาเขาก็รู้สึกว่าเออประเทศไทยตอนนี้มาได้แล้วไม่ได้มีปัญหาอะไรไม่ได้เกิดความวุ่นวายไม่ได้เกิดความรุนแรงเขาก็จะมาคนแต่ละอาชีพธุรกิจแต่ละแขนงก็จะมาตรงนี้กันนะครับ